สามสิบแปด จากแผนภาพเวนออยเลอร์ที่กำหนดให้ บริเวณที่แรงเงาในภาพคือข้อใดนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีสูตรลัดอะไรเนาะ ก็ใช้วิธีการเช็ค choice ทีละ choice นี่แหละนะครับ ว่าตรงกับข้อไหน ซึ่งคำตอบในที่นี้ก็คือตรงกับข้อหนึ่งนั่นเอง ปึ๊บ นะ มาดูที่ C ลบ B กันก่อนนะครับ พี่จะเขียนแยกให้ตามลำดับแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็น A B C นะ แล้ว C ลบ B ครับ C ลบ B ก็คือส่วนไหน C ลบ B คือส่วนนี้ถูกปะอ่า C ลบ B คือส่วนนี้นะครับ แล้วเขาบอกว่าเอา A intersect กับ C ลบ B นะครับ น้องก็จะได้ส่วนไหนออกมาครับ น้องก็จะได้ส่วนนี้ออกมา ถูกไหมครับ ซึ่งก็จะตรงกับในช้อยอ่ะ อันนี้อาจจะวาดรูปกลับกันนิดนึงนะ ดังนั้นตรงนี้นะครับ พี่จะเขียนเพิ่มเติมให้นะ A intersect กับ C ลบ B ซึ่งเจ้า C ลบ B ตัวเนี้ยนะครับ มันคืออะไรครับ มันคือ C intersect B prime โอเคไหมครับ จากตรงนี้นะครับ A intersect นะ A intersect C intersect B prime นะครับ ตรงเนี้ยมันเป็น intersect ทั้งคู่เราไม่จำเป็นต้องมีวงเล็บก็ได้ น้องก็หรือจะเขียนอีกแบบนึงก็คือ A intersect C intersect B prime แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สามสิบแปด ตอบข้อหนึ่งนะ